สวัสดีครับ ชาวไทยทุกคนครับกลับพบผม Acid Aqua ครับในที่สุดครับสารพัฒนาฉบับใหม่ล่าสุดนะครับของเดฟคางูระนะฮะก็ได้ประกาศออกมาแล้วนะฮะต้องบอกก่อนว่ารอมาตั้งแต่เมื่อตอนวันจันทร์นะครับ อันนี้ผมเข้ามาเซิร์ฟเวอร์เกาหลีก่อนว่า จะเปิดตัวละครใหม่ให้ดูนะครับอ่ะทีนี้เราไปดูสารพัฒนาพร้อมๆกันดีกว่า ผมบอกเลยว่าผมอ่านไปแค่บรรทัดเดียวผมก็รู้สึกชิบหายแล้วอะ <laughs> นะฮะโอเค ไปดูกันครับ เรื่องแรกนะครับ เรื่องแรกเลยนะฮะ สวัสดีค่ะท่านอัศวินนะฮะเด็กคางูระค่ะนะฮะวันนี้เราจะมาแนะนำเนื้อหาการอัปเดตประจำเดือนมีนาคม พร้อมอธิบายให้ทุกท่านทราบเกี่ยวกับอุปกรณ์มฤตยูนะฮะที่เลื่อนการอัปเดตมาตอน เดือน กุมภาพันธ์นะครับ ต้นเดือนที่โดนทัวร์ลงไปเรียบร้อยนะครับ มาดูกันนะฮะ อัปเดตแรกนะครับวันที่ 4 มีนาคมนะฮะซึ่งตรงกับวันพฤหัสนี้เลยนะครับอ่ะ อัศวินคนใหม่แอนตี้มาแล้วนะครับแอนตี้ของผมนะครับ แต่แอนตี้อัศวินจากกลุ่มใหม่ไฮริปเปอร์จะถูกอัปเดตเข้ามาในครั้งนี้ค่ะ โดยไฮริปเปอร์จะถูกจัดอยู่ในกลุ่ม อัศวินพิเศษระดับสูงครับ พื้นแดงนั่นเองนะผู้ชม <laughs> ตาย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 โอ้ยตอนนี้กลุ่มไฮริปเปอร์นะครับ ออกมาแล้ว 3 ตัวก็คือในเกาหลีนะครับ จะมีแอนตี้ DR แล้วก็ แจ็คแล้วก็ชิป4ตัวนี่หว่านะครับ4ตัวหมายความว่าเซิร์ฟเราจะมีตัวแดงยาวๆนะครับ เดือนมีนาใช่ไหม เมษาพฤษภากรกฎากันยานะครับ ยาวไปจนถึงเดือนกันยาเลยนะครับ เดือนเว้นเดือนนะฮะตัวแดงมายาวๆนะครับ บอกไว้เลยว่าตาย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  และแม้จะไม่ได้ทำการเรียกในร้านค้าใบเรียกท่านก็สามารถได้รับอัศวินดังกล่าว1ตัว เช่นเดียวกับอีฟอ๋อแจกกิจกรรม1ตัวนะครับ ก็ สบายใจมาเปราะหนึ่ง แต่แน่นอนว่าถ้ามีแจกแบบนี้หมายความว่าตัวละครเลเวล 40 อาจจะแสดงประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่นักเหมือนอีฟนั่นเองอีฟเลเวล 40 ก็ยืน buff ดูดเลือดเฉยๆก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ ต้อง 42 บวก เพราะฉะนั้นแล้วแอนตี้ต้องรอดูว่าจะมาเป็นสายอะไร ซึ่ง คลิป spoil skill น่าจะมาวันพรุ่งนี้นะครับ รอดูว่าจะเป็นธาตุอะไรนะ แต่เดาว่าไม่กายภาพก็เวทนะครับ น่าจะเป็นกายภาพนะ ดูจาก meta ตอนนี้ซึ่ง น่าจะต้องอวยทีมกายภาพ แล้วก็ ตัวแอนตี้เนี่ยมันเป็นคนที่ใช้กุญแจ มันสามารถดูเป็นสายกายภาพก็ได้ หรือว่า จะดูเป็นสายเวทก็พอได้อยู่นะครับสองสายนี้ไม่น่าพลาดนะครับ รอดูแล้วกัน นะฮะแต่ว่าเขามีบทบาทใน arena แน่ๆ ซึ่งถ้ามันมีบทบาทใน meta เวทเนี่ย มันไม่น่าเป็นตัวเวทอยู่แล้วไม่งั้นคนด่าแน่นอนเลย <laughs> มันน่าจะเป็นกายภาพ ถ้าไอ้นี่หน่อยก็อาจจะเป็นท่าสมดุล รอดูแล้วกันนะ โอเค ต่อมานะครับ มีการปรับปรุงเรื่อง skill สกัดผล buff ฮะ เฮ้ย อันนี้ที่ผม feedback ไปว่า เรื่องของผลต้าน buff เนี่ยมันดูทำลาย mechanic เกมมากเกินไปนะ เขาบอกไว้ว่าอะไรบ้าง เราจะทำการปรับปรุงความสามารถในการต้าน buff นะครับขอเรียกว่าต้าน buff แล้วกันนะ ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายๆคนนะครับ ส่งความคิดเห็นเข้ามานะ โดยเราจะเปลี่ยนประเภทของผลต้านผลดังกล่าวให้เป็น debuff เดี๋ยว เปลี่ยนให้เป็น debuff หรอ ดังนั้นจึงสามารถขจัดออกได้ด้วยการขจัด debuff ทำไมทำแบบนี้วะ คือจริงๆแล้วอ่ะ คือ mechanic ตอนนี้มันเพี้ยนนะครับ เพราะว่าผลต้าน buff อ่ะ มันกลายเป็น buff อยู่บนหัวอีกฝ่าย ซึ่งแล้วเราพอเราไปเร่ง turn อ่ะ มันกลายเป็นว่าเราไปเร่ง turn ของเราเอง ซึ่งจริงๆแล้วน่ะ มันควรจะเป็น debuff passive บนหัวอีกฝ่าย เอ๊ะ จริงๆแล้วมันควรจะเป็น มันจะควรเป็น buff อยู่บนหัวเราว่า มันก็พูดไม่ได้ มันก็ยากเว้ย มันต้องเป็น debuff อยู่บนหัวอีกฝ่าย เอาเป็นว่าถ้าเขาเขียนมาแบบนี้หมายความว่า turn ที่3ปุ๊บแหวนเด้ง turn ที่4ใช่ไหมครับ แหวนแก้ debuff จะเด้ง turn ที่4เด้งปุ๊บ มันจะแก้ผลต้าน buff ได้ทันทีใน turn ที่4เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเหมือนกับง่ายๆว่าผลต้าน buff โดน nerf จาก6 turn เหลือ4 turn เหลือ3 turn นั่นเองนะครับ เหลือ3 turn นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดเขาเขียนมาแบบนี้แสดงว่าถ้ามีตัวละครในทีมที่มี skill แก้ debuff ถ้ามีตัวละครที่มีแก้ debuff มาถึงเปิดแก้ debuff เลย มันก็จะหายไปเลย เฮ้ยนี้น่าสนใจ น่าสนใจถือว่าไม่เป็นการรีเมคเพราะว่าอาจจะทำให้ตัว core อย่างเดลโลน อย่างจอนฮี แล้วก็ลิงเนี่ยการเล่นรูปแบบการเล่นหรือว่าอะไรมาเปลี่ยนไปมาก เพราะว่าตัวละครของ 3 ตัวเนี้ยมันยังเป็นตัวละครที่ใช้งานได้ใน meta อยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเขาเลยเลือกที่จะไม่แก้ที่ตัวนั้นนะครับ เลยปรับ nerf นิดนึงแล้วกันนะใช้คำว่าปรับ nerf ผลต้าน buff ออกแล้วกันนะครับ โอเค ดีมากดีมาก รอดูว่า arena จะเป็นยังไง ทีมถึงมาแน่แบบนี้ ได้แล้วทีมถึงมาแล้ว <laughs> จากตอนแรกต้องลุ้น6 turn ตอนนี้ลุ้นแค่3 turn เฮ้ยมันรอดแน่อยู่แล้วอ่ะ3 turn อ่ะ จัดไปฮะ ต่อมา ปรับ balance ลุงดี้ รีเมค ผล skill ยกโล่ของลูดี้นะครับ จะปรับเปลี่ยนเป็น จากต้าน skill 2ครั้งหรือ1ครั้งโดน nerf สมควรแล้วนะครับ สมควรแล้วเพราะว่าผมก็มองว่า 2 ครั้งนะมันโกงเกินไป ซึ่งเทียบกับ skill ของเคลมิส skill Awake เคลมิสก็ต้านได้แค่ครั้งเดียว ซึ่งควรอย่างที่ผมบอกเลยเห็นไหมลูดี้ไม่ควรโดน nerf ถ้าเกิดแก้เรื่องผลต้าน buff ปุ๊บลูดี้ไม่ต้องโดน nerf จริงด้วย แต่ได้ heal เพิ่มขึ้นมาอีก 100% เลยนะครับ เยอะไหมก็ถ้าอีกฝ่ายมีจูดาสมันก็ไม่เยอะนะ เพราะว่าลูดี้มัน heal ไม่ถึงหมื่นอยู่แล้วอะถ้าผมจำไม่ผิดมัน heal ได้แค่ประมาณ 5,000 ป่ะ ก็จะกลายเป็น heal 10,000ก็ช่วยขึ้นมานิดนึงละมั้ง ก็ชดเชยจากการ skill ไม่ได้ก็ได้ฮิวแรงขึ้นมาแทนนะครับ ก็ถือว่า โอเคแหละ โอเคอยู่ โอเคอยู่แปลว่าไม่โอเคป่าวะ ก็ต้องบอกว่า ลูดี้ อ่อนลงแต่ว่า ทีมเก่งขึ้นอ่ะ ตัวลูดี้อ่อนลงแต่ว่าทีมภาพรวมของทีมเก่งขึ้นเพราะว่าหลุดจากผลต้าน buff ได้เร็วขึ้นแล้วก็ลูดี้จะแจก passive ได้เร็วขึ้นนั่นเองถือว่าเป็นการ balance ใหม่นะครับก็ค่อนข้างดีแล้วก็น่าสนใจมากๆเอ้ยมีกำลังใจเล่นทีมถึกต่อว่ะเอ้ยผมมาลงทุนไม่เสียเปล่าแล้ว <laughs> นะฮะต่อไปวันที่11นะครับวันที่11ก็คืออีก1สัปดาห์นะเป็นกิจกรรมอัปเดตดวงดาวนำทางนะครับอันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ อาจจะแจก แจกแอนตี้หรือเปล่าหรือว่าแอนตี้จะแจกเลยตั้งแต่ในสัปดาห์แรกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะแต่คงต้องฟาร์มเป็นเดือนเลยนะครับ ต่อมาอัปเดตที่3ของเดือนนะฮะมีนาคมปลุกพลังเทพเจ้าเมมาแล้วนะครับโอ้ยอันนี้หลายๆคนที่แบบว่ารอคอยการมาของตัวละครธรรมดานะครับปลุกพลังมาแล้วฮะเมมานะครับรอบนี้ แล้วก็เขาบอกไว้ว่าอะไรบ้างนะครับ ปลุกพลังเทพเจ้าสวินทั่วไปซึ่งระยะมานานแล้วก็ล่าสุดน่าจะเป็นยูรินะครับ โดยเมเรากำลังปรับ balance ให้เมมีบทบาทในคอนเทนต์ PVE นะครับ ก็ใครอยากได้ใช้ใน PVP ก็เสียใจด้วยนะแต่ว่าผมมองว่า PVE แหละดีแล้วเพราะว่าตัวธรรมดาผมว่าเอาไปอยู่ใน PVE อ่ะมันจะได้ใช้ได้ยาวๆนะแล้วก็แต่ปัญหาคือ PVE เนี่ยตอนเนี้ยจริงๆแล้วแบบมันไม่ต้องการตัวละครอะไรเลยเพราะว่า PVE ตอนเนี้ยมันไม่ได้ยากมาก จะบอกว่าไม่ยากก็ไม่ถูกต้องบอกว่าตัวละครในเกมตอนนี้มันเก่งมากเก่งจนสามารถผ่าน PVE ได้อย่างไม่ยากมากนักคือเราไม่ต้องทำไอเทมแบบเต็มสูบอะครับท่านผู้ชมเราไม่ต้องจัดเต็มมากเราก็สามารถเคลียร์คอนเทนต์ต่างๆได้นะซึ่งในส่วนเนี้ย ที่มีอันนึงที่ผมว่ามันจะ buff ช่วยได้ก็คือประจันหน้าสงครามประจันหน้าเนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยหรือผู้เล่นกลางๆเนี่ยค่อนข้างลำบากนะไต่แต้มยากแต่ว่าของรางวัลไม่ค่อยต่างกันมากนะก็เลยอาจจะดูไม่ค่อยมีผล ถ้าเมย์มา buff แบบ buff เพิ่มพลังโจมตีปกติอะไรเงี้ยก็ไม่แย่นะก็ buff ประจันหน้าไปหรือว่าจะมา buff ใน ถ้ำมังกรใหม่หรือเปล่าซึ่งตอนแรกเขาบอกว่าจะเพิ่มถ้ำมังกรชั้นใหม่แต่ว่าเหมือนจะไม่รู้มีพูดถึงหรือเปล่านะก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะยังไงนะ ต่อมามี Step Up นะครับอุปกรณ์สวรรค์มานะเอ้ยแล้วอุปกรณ์มันจะอยู่ไหนวะ Step Up อุปกรณ์สวรรค์นะครับรอเลยใครที่เป็นสายพัฒนา ID อยากเติบโตนะครับเปิด Step Up คุ้มนะฮะแต่รอดูก่อนอุปกรณ์มันจะอยู่ไหนวะเนี่ย อ่ะอัปเดตที่4นะครับของเดือนมีนาคมนะฮะแผนที่กิจกรรมอีกแล้วเหรอหวยอีกแล้วแหละอันนี้น่าจะหวยเหมือนเดิมนะ ได้อะไรรอดูตอนกิจกรรมเปิดแล้วกันนะครับ dungeon พิเศษ ที่สามารถได้รับหินเสริมพลัง เป็นรางวัลหินเสริมพลัง เดี๋ยวนะ อ๋อหินเสริมพลังคือหินเพิ่มเปอร์เซ็นต์ตีบวกเครื่องประดับสินะ เอออะ และทั้งหมดนี้อะฮะ คือทั้งหมดในการอัปเดตเดือนมีนาคมแล้ว อาวุธมฤตยูสำหรับการอัปเดตอาวุธมฤตยูที่เลื่อนออกไปก่อนหน้านี้นั้นเราตั้งใจจะปรับปรุงให้แตกต่างจากเดิมและอัปเดตเข้ามาในเดือนนี้ แต่อย่างไรก็ตาม อาวุธมฤตยูเป็นอุปกรณ์ใหม่นั้นจะต้องเก็บสะสมแยกจากอุปกรณ์ที่เคยพัฒนาไว้เราจึงลงความเห็นกันว่าสิ่งนี้จะทำให้เกิดความเครียดเป็นอย่างมากดังนั้นเรากำลังเตรียมระบบ ตัวช่วยเสริมอุปกรณ์ เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงด้านกลยุทธ์ เข้ามาแทนฮะ สำหรับระบบเสริมนั้นเราจะอธิบายรายละเอียดให้ทราบผ่านสารพัฒนาฉบับถัดไป <laughs> เราได้รับบทเรียนจากระบบอัศวินต้องห้ามในอารีนาดังนั้นสำหรับระบบใหม่นั้นเราจะทำการอัปเดตไปในทิศทางที่สามารถช่วยลดความเครียดของทุกท่านได้ค่ะ เอ้ย แล้วสรุปว่ายูเป็นยังไงวะเนี่ย คือเขาไม่ได้บอกรายละเอียดมากนะแต่เขาบอกว่าเดือนนี้นะเขาก็ยังบอกว่าเดือนนี้อยู่นะแต่เขายังไม่ได้ลงว่าจะมาในอัปเดตไหนคงต้องรอลุ้นกันนะว่าจะมาในอัปเดต1 2 3 4นะครับอัปเดตไหนนะ คือตอนเนี้ยจริงๆแล้วผมอ่ะไม่ชอบแต่แรกแล้ว ไออุปกรณ์สวรรค์อ่ะมันควรจะวิวัฒนาการมาจากอุปกรณ์มังกรได้นะจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ควรทำเป็นแยกชิ้นใหม่หรือถ้ามันจะแยกชิ้นใหม่มันควรจะทำขั้นต้นขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาเป็นสายใหม่ แต่ประเด็นคือมันเป็นออฟเดิมไงพอมันเป็นออฟเดิมอ่ะผมก็เลยมองว่ามันควรจะ อีโวมาจากอุปกรณ์มังกรได้มันถึงจะเหมาะสมอาจจะต้องใช้อะไรเยอะๆก็ได้สักอย่างหนึ่งอาจจะต้องใช้หินตีบวกครับหินอัปเกรดอะเยอะๆอะไรอย่างงี้เพื่ออีโวจากของมังกรเป็นของสวรรค์หรือเปล่าอะไรก็ว่าไปนะ10 ล้านหินอะไรก็ว่าไปแต่ว่า พอมันแยกออกมาแบบเนี้ยซึ่งเนี่ยที่เขาบอกเนี่ย พอแยกไว้เนี่ยมันจะเกิดความเครียดเนี่ยคือมันไม่ได้เกิดความเครียดหรอกแต่มัน เกิดความน่ารำคาญ <laughs> คือพอมันแยกออกมาแล้วมันของที่ทำมามันเสียครับเหมือนกับอย่างเงี้ยตอนเนี้ยพอผมได้ของสวรรค์มาใช่ไหม สมมุติว่าผมมีเกาะเลือด10ชิ้นผมมีเกาะเลือดมังกร10อันพอผมได้เกาะเลือดสวรรค์มา1อันเนี่ยผมก็ต้องขายเกาะเลือดมังกรทิ้ง อะไรแบบเนี้ยแทนที่ผมจะสามารถเอาเกาะเลือดมังกรสวรรค์เนี่ย เกาะเลือดมังกรเนี่ยอีโวเป็นเกาะสวรรค์ได้ทั้ง10ชิ้นซึ่งใช้ทรัพยากรแบบเยอะมากๆก็ได้ก็ไม่ว่ากันแต่ว่ามันควรจะอีโวขึ้นไปได้ เว้นแต่ว่าอุปกรณ์นั้นน่ะมันจะเป็น option ใหม่ ถ้าเกิดมันเป็น option ใหม่เนี่ยคุณก็ไปขึ้นเป็นซีรีส์ใหม่เลยคือขึ้นเป็นอุปกรณ์ใหม่เลยเนี่ยผมว่ามันจะไม่แปลกนะครับเช่นเดียวกันถ้าอาวุธมฤตยูจะเข้ามาเป็น option ใหม่ คุณจะไปขึ้นเป็นของเซตใหม่เลยคือไม่สามารถอีโวขึ้นมาได้เนี่ยมันก็ไม่ได้แปลกอะไรนักถ้ามันเป็น option ใหม่นะแต่ถ้ามันเป็น option เดิม เหมือนที่เขาทำมาตอนแรกแล้วเขาแยกออกมาก็เลยโดนด่าไง <laughs> นั่นแหละฮะซึ่งตรงนี้ผมว่าเขายังไม่เสร็จนะดูแล้วเนี่ยยังไม่เสร็จเลยนะครับเขาน่าจะกลัวเขาเลยไม่กล้าเขียนเยอะนะเรื่อง เรื่องอุปกรณ์มฤตยูเนี่ยน่าจะยังทำไม่เสร็จแต่จากที่อ่านมาแบบนี้แสดงว่าน่าจะมีการ EVO ได้หรือไม่ก็ อาจจะเป็นขั้นต่อของอุปกรณ์สวรรค์หรือเปล่า อาจจะต้องรอดูนะว่าจะยังไงนะครับส่วน option อะไรเขายังไม่เปิดเผยเลยนะ แล้วก็ตัวใหม่แอนตี้อันนี้แอบ ก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายนะก็คิดไว้แล้วว่ามันคงจะเป็นอย่างนั้นแต่ใจจริงๆอ่ะแม่งก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้เลยเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าเราต้องเจอตัวแดงยาวๆไปจนถึงปลายปีเลยรวมไปถึงกลุ่มที่เป็นตัวละครพื้นเงินเนี่ยมันจะหายไปจากเกม เลยไหมมันจะเหลือแค่ ถ้าเป็นตัวใหม่ก็ไม่มีอ่ะ มันจะมีแค่ตัวเก่านะครับเดี๋ยวไปดู skill แอนตี้นิดหนึ่งแล้วกันนะ ว่าเป็นยังไงนะครับในเกม ผมขอเปิดดูคู่มือนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ตัวในเกมตอนนี้เนี่ย มันอันนี้ O Seven Knights ก็เท่ากันนะครับแต่ว่าเดือนนี้เกาหลีน่าจะมี O Seven Knights คนใหม่นะคิดว่าอย่างนั้นนะครับ กลุ่มที่ยังไม่เข้ามาตอนนี้เนี่ยอย่างกลุ่ม7มหาพลังเนี่ยพอเข้ามาเป็นเซิร์ฟเราเนี่ยมันกลายเป็นตัวทองใช่ไหม ก็กลายเป็นตัวทองแล้วเพราะฉะนั้นแล้วตัวทองของเซิร์ฟเราเนี่ยจะเหลือกลุ่มสวรรค์กลุ่ม7มหาพลังนะครับแต่ว่าตัวกรอบเงินเนี่ยมันจะมีแค่ไนท์โคร น่าจะเหลือโอมกตัวหนึ่ง นะครับ ส่วนกลุ่มแอนตี้เนี่ย ไฮริเพอร์เนี่ยจริงๆมันกลุ่มตัวเงินนะในบ้านเราเพียงแต่ว่าเขามาทำเป็นตัวแดงปุ๊บหมายความว่าตัวเงินจะหายไปจากเซิร์ฟเวอร์เราเหลือแค่กลุ่มไนโคร น่าจะเหลือแค่ไนโครตัวเดียวมั้งที่ยังเป็นพื้นเงินอยู่ที่ยังไม่ได้เข้าเกมตอนนี้นะ ก็ เก็บบี้กันยาวๆครับรอดูว่าแอนตี้จะมาเป็นสายไหนนะถ้าแอนตี้มาเป็นธาตุถึกผมก็ ตายอ่ะบอกเลยไม่ไหวอ่ะถ้ามาเป็นตัวเวทก็ตายเหมือนกันอ่ะ <laughs> สรุปว่าก็ตายแต่ถ้าเกิดมาเป็นกายภาพผมก็รอดนะ อ่ะ
얕보면
แวะมาดู skill แอนตี้นิดหนึ่ง
이 렇게 되 는 거라고.
แอนตี้เนี่ยมันเป็น ปีศาจนะ มันจะบอกว่าเป็นนักเวทก็ไม่เชิงเป็นนักรบก็ไม่ใช่ มันออกแนวแบบธาตุมืดมากกว่านะเอาจริงๆแล้วอ่ะ
고통을 어림도 없.
นางใช้กุญแจนะเอากุญแจฟาดเนี่ยถ้าเกิดมองอย่างเงี้ยเป็นกายภาพก็ได้
소용없.
<laughs> เนี่ยมันออกมาเป็นตีอย่างเงี้ยผมว่าเป็นกายภาพอ่ะ เป็นสายกายภาพดูเข้าสุดแล้วแต่ว่าจะเป็นธาตุมืดหรือว่าธาตุไฟเนี่ยต้องรอดู
길을 알려줘. 나아갈 곳으로.
คือ
차원을 넘 어
มันดูเป็นกายภาพแต่ว่ามีพลังนิดนึงถ้าเกิดมาเป็นธาตุมืดนะมันดูใช่อยู่นะ
준비 됐어. 별것 도 아니 지.
แต่ว่าถ้ามาเป็นธาตุมืดถึกผมว่ามันก็ไม่เข้า
너무 쉬 운 걸.
มันต้องมาเป็นมืด damage อะถ้าเกิดจะให้ดูเข้านะ
차 원
เปิดมิตินะครับ
잘 봐두라고. 심연의 힘이여. 균열을 만들고 집어삼켜라.
แบบเนี้ยก็จริงๆมันไปได้หมดเลย คือจะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่แถธาตุได้หมดเลย <laughs> ไม่ได้ธาตุแสงอย่างเดียวอะถ้าเกิดเอาตามความรู้สึกแล้วนะธาตุไฟก็ได้ ใช่ไหมเมื่อกี้ SBAT ก็จิ้มจิ้มใช่ไหมธาตุไฟก็ได้ธาตุน้ำก็ได้เพราะเปิดประตูมิติธาตุมืดยิ่งเข้าไปใหญ่เพราะว่าธาตุมืดเข้าสุดแล้ว ธาตุแสงเหรอ ธาตุแสงไม่น่าเหมาะเท่าไหร่นะเป็นปีศาจด้วยแล้วก็ธาตุดินไม่น่าได้ดูน้องบอบบางเอวบางร่างน้อยขนาดนี้นะจะให้เป็นธาตุดินนะคงไม่ใช่อะนะ ก็รอลุ้นดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นธาตุอะไรส่วน คลิปนี้นะฮะก็คงจะฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสารพัฒนาก็รอลุ้นกันต่อไปว่าอุปกรณ์มฤตยูจะเป็นยังไงซึ่ง เขาเกิดมาแบบนี้แสดงว่าเดือนนี้น่าจะมีสารพัฒนามาต่ออีกนะครับอาจจะมา หลังจากอัปเดตสัปดาห์ที่2ไปแล้วหรือเปล่านะครับรอดูอุปกรณ์มฤตยูน่าจะมาอัปเดตสัปดาห์ที่3นะน่าจะมาพร้อมกับเมย์นะครับคิดว่าอย่างนั้นนะรอติดตามนะฮะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ